สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันฟู้ดแพนด้าสั่งใช้สบาย เราพร้อมจัดให้ แอร์แคเรียคอปเปอร์ทน คุ้ม รับประกันสูงสุด 10 ปี
ทนายสิทธาผิดหวังหลังพี่ชายแตงโมถอนตัวนัดเข้าพบตำรวจทวงถามคดีโอดเลือดข้นกว่าน้ำ จับตาค่ำนี้พรรคร่วมรัฐบาลนัดดินเนอร์กระชับความสัมพันธ์ด้านอนุทินชี้เป็นสัญญาณดียันความสัมพันธ์อย่างปึก หลายจังหวัดถูกพายุฤดูร้อนกระหน่ำขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนวันนี้เจอพายุถล่มอีกวัน
ใช้พลังงานสะอาดลดสร้างฝุ่น PM 2.5 จากสสส.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน 13:38 น.โดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono 29 หมายเลข 29 ครับรวมไปถึงติดตามได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์อีกหลากหลายช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ Facebook ก็เข้าไปติดตามได้ YouTube Channel ก็เข้าไปติดตามได้หรือว่าที่แอปพลิเคชัน TikTok ก็ติดตามได้เช่นเดียวกันวันนี้มีความเคลื่อนไหวหลากหลายครับแน่นอนว่าวันนี้เราจะต้องเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของคดีใหญ่ที่หลายคนก็ติดตามกันต่อเนื่องมานะครับนั่นก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมมีความเคลื่อนไหวของทางตำรวจที่วันนี้ก็มีการประชุมกันนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็รวมไปถึงประเด็นของทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็เป็นที่จับตาว่าแล้วสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรซึ่งทางทนายตั้มมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำนะครับระบุบอกว่าผิดหวังหลังจากที่ทางพี่ชายของคุณแตงโมนะครับออกมาถอนตัวหลังจากที่มีการเข้าหารือกันแล้วก็นัดหมายกันว่าวันนี้จะไปติดตามทวงถามความคืบหน้าทางคดีกับทางตำรวจครับ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มได้โพสต์ Facebook ระบุว่ายิ่งกว่าผิดหวังเพราะโดนพี่ชายของแตงโมเท พร้อมกันนี้ก็บอกด้วยว่าเข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำ นอกจากนี้ยังขอโทษนักข่าวที่ทำให้เสียเวลากรณีที่นัดเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงเช้าวันนี้เพื่อไปติดตามสอบถามความคืบหน้าทางคดี โดยบอกว่าต้องขอยกเลิกนัดหมายดังกล่าวออกไปก่อนครับแต่ยืนยันว่าในฐานะพี่คนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อตามหาความจริงให้กับแตงโมจะไม่หยุดแน่นอน สืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทางทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเนี่ยได้มีการเปิดตัวบุคคลสำคัญว่ามีความเกี่ยวข้องกับคุณแตงโมได้เข้ามาพูดคุยกับตนเองเพื่อขอร่วมต่อสู้หาความจริงกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมหลังจากนั้นก็ปรากฏเป็นภาพนี้ออกมา ว่าผู้ที่ถูกพูดถึงว่าเป็นบุคคลสำคัญคือคุณดายศพี่ชายของคุณแตงโมแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่ได้รายงานคุณผู้ชมนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวของทนายตั้มออกมาว่าได้มีการถอนตัวของพี่ชายหลังจากที่นัดหมายกันนะครับซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวคงจะต้องตามกันต่อว่าทางด้านของทนายตั้มเองจะมีการดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปอย่างไร ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ มี Facebook หนึ่งชื่อว่าอัญวีพุทธเจริญรัตน์ครับ ได้มีการโพสต์ภาพของคุณแตงโมพร้อมกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นคุณป้า แล้วก็ระบุข้อความบอกว่านอกจากพ่อโส ก็คือพ่อของคุณแตงโมแล้ว อีกคนที่แตงโมรักมากก็คือคุณป้า โดยบอกว่าแตงโมเรียกคุณป้าว่าหมามีคุณป้าไม่เคยออกสื่อใดๆ โดยรูปที่โพสต์ก็เป็นรูปถ่ายตอนที่พ่อโสป่วย คุณป้านั้นเป็นพี่สาวของพ่อโส ล่าสุดแตงโมไปภูเก็ตก็เดินทางไปหาคุณป้าไปเยี่ยมคุณป้า พร้อมกันนี้บอกว่าทางครอบครัวฝั่งพ่อต้องการเพียงแค่สิ่งเดียว นั่นก็คือต้องการที่จะรู้ความจริงเท่านั้น ไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกับเรื่องทรัพย์สมบัติใดๆของแตงโมทั้งสิ้น ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่มีรายงานข่าวออกมาครับ มีรายงานข่าวออกมาบอกว่าปอและโรเบิร์ตเตรียมที่จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมในวันที่ 16 มีนาคมนี้ ซึ่งก็มีรายงานบอกว่าคนใกล้ชิดของหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ยอมรับบอกว่ามีการติดต่อเข้ามาเพื่อขอบวชที่วัดจริงโดยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งนั้นพามาซึ่งทางวัดจะขอทำการตรวจสอบก่อนว่าจะสามารถบวชให้ทั้งสองคนได้หรือไม่เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดี ส่วนความคืบหน้าทางคดีในด้านของตำรวจนะครับตามที่เมื่อวานนี้ได้มีการนัดหมายกันว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีการพูดถึงความคืบหน้าทางคดีโดยเป็นการแถลงจากทางตำรวจในช่วงเวลา 10:30 น.ของทุกวันเรื่อยไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุดแต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้ไม่มีการแถลงข่าวเพราะว่ามีการนัดหมายการประชุมกันนะครับโดยเจ้าที่ตำรวจประชุมกันในช่วงบ่ายวันนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็เลยยกเลิกการแถลงความคืบหน้าออกไปโดยคาดว่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนี้ครับ บรรยากาศที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1ในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีการยกเลิกการแถลงข่าวประจำวัน 10:30 น.ท่ามกลางการปักหลักรอของผู้สื่อข่าวหลายสำนักครับที่มาติดตามรอการแถลงข่าว โดยผู้สื่อข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยังพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ครับในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ท่านก็ชี้แจงครับ บอกว่าที่วันนี้ต้องเลื่อนการแถลงข่าวออกไปนะครับเนื่องจากว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงต้องมีการเลื่อนการแถลงข่าวออกไปซึ่งก็ระบุว่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งก็คือในช่วงเวลา 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงวันนี้นะครับ โดยพลตำรวจตรีอุดรท่านเปิดเผยบอกว่าเมื่อวานนี้เวลา 22 นาฬิกาก็คือ 4 ทุ่ม วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซน ที่ยังไม่ได้ให้ปากคำได้เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วเช่นเดียวกันกับนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติก และนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ ที่เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ โดยแซนได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนานกว่า 1 ชั่วโมงและยังยืนยันว่าแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ ซึ่งสาเหตุที่แซนใช้เวลาในการให้ปากคำน้อยกว่าบุคคลอื่นเนื่องจากว่าเป็นการซักถามข้อสงสัยของเจ้าหน้าที่ถ้าหากว่าหลังจากนี้ยังมีข้อสงสัยก็จะสามารถเรียกตัวเข้ามาเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมต่อไปได้ นอกจากนี้พลตำรวจตรีอุดรท่านยืนยันบอกว่ายังไม่มีผู้ต้องหาและพยานบนเรือให้การว่ามีการใช้สารเสพติดบนเรือลำที่เกิดเหตุ มีเพียงแค่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งหลังจากนี้ยังต้องรอผลการตรวจเลือดของคนบนเรือว่าพบสารเสพติดในร่างกายหรือไม่และมีสารเสพติดในแก้วเครื่องดื่มบนเรือที่จะบ่งชี้ว่ามีสารเสพติดประเภทอื่นนอกเหนือจากแอลกอฮอล์บนเรือหรือไม่นะครับ ส่วนที่มีข่าวว่าคนบนเรือได้โทรศัพท์ไปปรึกษานักการเมือง อักษรย่อชอช้างและผอพึ่ง ประเด็นนี้นะครับท่านบอกว่าต้องรอผลการตรวจสอบประวัติการโทรเข้าโทรออกจากปอท.นะครับว่ามีการโทรศัพท์ไปหาบุคคลเหล่านั้นจริงๆตามกระแสข่าวหรือไม่แต่จากการให้ปากคำนั้นยังไม่มีใครให้ข้อมูลในส่วนนี้แต่เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลไปซักถามกับผู้ต้องหาและพยานบนเรือว่ามีการติดต่อกับนักการเมืองจริงหรือไม่โดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านยังได้กล่าวย้ำนะครับว่าแนวทางในการสอบสวนยังมุ่งประเด็นไปที่การประมาทครับ
สำนวนยังไม่มีคำให้การที่เขาบอกว่าใช้สารเสพติดนะฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องคำให้การว่ามีการดื่มสุรามีก็เป็นประเด็นที่เราต้องค้นหาต่อว่า ไม่ว่า สารเสพติดในร่างกายนะครับที่เราส่งตรวจพิสูจน์
ค่ะ
แล้วก็สารเสพติดที่เราพบ ในเหล้าหรือในขวดหรือในแก้วอะไรพวกนี้ มันพอจะบ่งชี้ได้ไหมว่ามันมีสารเสพติดประเภทอื่นหรือไม่นอกจากสุราถ้ามีประเด็นตรงนี้ต้องลงรายละเอียดก็ไปขึ้นว่าจะเป็นนักการเมืองใช่หรือไม่
ค่ะ
แต่ตอนที่เอ่ยปากเอ่ยชื่อมาชอช้างบอกอะไรบอกยังไม่
ความคืบหน้าทางคดีในวันนี้ต้องติดตามการแถลงของทางตำรวจอีกครั้งนะครับหลังจากที่ผบ.ตร.ท่านเรียกประชุมซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ก็คงจะได้ติดตามกันเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรออกมาบ้าง จากคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมขยับไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 กันหน่อยคุณผู้ชมครับวันนี้สถานการณ์โควิด -19 มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงกว่า 18,000 รายแต่ว่าด้านหนึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงจากก่อนหน้านี้ก็จริงแต่ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบมีปัญหาครับก็คือผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาล่าช้าเพราะว่าในพื้นที่มีผู้ป่วยจำนวนมากครับ พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบในแต่ละพื้นที่นะครับสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในวันนี้ไปที่อุบลราชธานีครับ ที่อุบลมีการขยายจุดตรวจ ATK เพื่อเร่งคัดกรองผู้ติดเชื้อโดยมีประชาชนเข้าคิวรอตรวจจำนวนมากครับหลังจากที่มีผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยนะครับวันละกว่า 1,000 รายโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมโรคได้นำรถตรวจชีวนิรภัยพระราชทานมาให้บริการตรวจหาเชื้อให้กับผู้ค้าซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงในชุมชนใกล้กับตลาดสดเทศบาล 5 บ้านดู่หลังจากที่พบมีผู้ค้าในตลาดติดเชื้อนะครับสำหรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงเจ้าหน้าที่ก็จ่ายยาแล้วก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านหรือว่าที่ศูนย์พักคอยในชุมชนเพื่อลดความแออัดในสถานพยาบาล ส่วนที่จังหวัดตรังก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อตกต่อวันเนี่ยก็ 1,000 รายโดยประมาณครับโดยเฉพาะจากการระบาดในชุมชนและครอบครัวนะครับทำให้ความต้องการชุดตรวจ ATK ยาฟ้าทลายโจรนั้นมีมากขึ้นสินค้าเริ่มขาดแคลนครับเจ้าของร้านยาบอกว่าสินค้าขายหมดอย่างรวดเร็ว ขณะที่การสั่งซื้อจากบริษัทต้นทางเนี่ยสั่งซื้อในแต่ละครั้งก็ได้มาจำนวนไม่มากเพราะว่าต้องมีการกระจายไปให้ทั่วถึง ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับมีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า 10,000 ราย ผู้ป่วยต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ว่าตอนนี้เจอปัญหา ปัญหาก็คือผู้ป่วยหลายรายไม่ได้รับยาครับเนื่องจากว่าในพื้นที่มีผู้ป่วยจำนวนมากเจ้าหน้าที่ส่งยาให้ไม่ทันนะครับทำให้มีผู้ป่วยบางรายเข้าไปแสดงความคิดเห็นผ่านทางเพจเส้นได้หาดใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาจึงได้มีการประชุมประเมินสถานการณ์ครับแล้วก็วางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ด้วย พอพูดถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายคนก็มีความกังวลนะครับว่าอาจจะเป็นอีกช่วงสำคัญที่มีการกระจายเชื้อมีการระบาดของเชื้อเพิ่มขึ้น แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค ท่านระบุว่าในวันที่ 18 มีนาคมนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมนะครับ จะหารือมาตรการสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์กับ 6 หน่วยงานเพื่อประเมินความเสี่ยงในการจัดกิจกรรมต่างๆเบื้องต้นมีการพูดคุยกันว่าจะไม่งดการจัดงานหรือไม่ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดครับแต่ว่าต้องเน้นย้ำเรื่องของมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุข นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านเปิดเผยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับได้มีการตรวจกลุ่มตัวอย่างผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศนะครับพบว่า 99.63% นั้นเป็นสายพันธุ์โอมิครอนและในจำนวนนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ BA.2 มากถึง 51.8% นั่นหมายความว่า BA.2 มีการแพร่ระบาดที่เร็วกว่าโอมิครอนสายพันธุ์เดิมซึ่งในอนาคตครับอาจจะเข้ามาแทนที่แล้วก็จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักในประเทศ รวมทั้งยังเชื่อว่าสายพันธุ์ BA.2 นั้นทำให้เกิดการแพร่ระบาดในครอบครัวได้สูงกว่าสายพันธุ์โอมิครอนเดิมนะครับรวมทั้งยังพบมีเรื่องของการดื้อต่อวัคซีนอยู่เล็กน้อยด้วยประเด็นนี้ยังคงต้องตามต่อสถานการณ์หลังจากนี้เพื่อเป็นการวางมาตรการในการเฝ้าระวัง ขณะที่ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานสถานการณ์วันนี้นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เป็นตัวเลขที่ลดลงจากก่อนหน้านี้ รายใหม่วันนี้ 18,943 รายไม่นับรวมผู้ติดเชื้อที่มีผลตรวจเป็นบวกจาก ATK วันนี้เนี่ย 19,622 ราย ผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่ 224,328 รายหายป่วยเพิ่ม 25,005 รายและวันนี้ผู้เสียชีวิตเป็นนิวไฮอีกครั้งเพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 69 รายครับ ไปดูสถานการณ์ของพายุฤดูร้อนกันบ้างนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนกระทั่งวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์พายุฤดูร้อนลมพัดแรงกระโชกแรงในหลายพื้นที่ในหลายจุดหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายไปแล้วซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ประกาศเตือนว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องเฝ้าระวังครับ ชาวบ้านที่ตำบลหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับต้องตะโกนให้เจ้าหน้าที่ระวังอันตรายจากแผงยาสูบที่ถูกลมพัดจนลอยขึ้นสูงครับก็แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของลมพายุที่สร้างความเสียหายต่อแผงยาสูบนับพันแผงมูลค่าไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทนอกจากนี้ความแรงของลมยังพัดบ้านเรือนในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าพังเสียหายไปกว่า10หลังคาเรือนโรงเรือนเลี้ยงสัตว์เสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับซึ่งทางอำเภอก็ได้แจ้งหน่วยงานท้องถิ่นเข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วนะครับ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำอย่างหนักทำให้โดมพระนอนองค์ใหญ่บนวัดเขาพระอังคารที่ตำบลเจริญสุขครับพังถล่มลงมาทั้งหลังแต่ขณะที่เกิดเหตุไม่มีพระสงฆ์หรือว่าชาวบ้านที่มาทำบุญไหว้พระอยู่ด้านในจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหมือนลมพายุมาก่อน ลมพายุจะมาทางทิศตะวันตก แล้วเบี่ยงตัวลงมาทางทิศตะวันออกแล้วเป็นเหมือนลมหมุน
อืม
หมุนแล้วบิดตัวขึ้น บิดตัวยกขึ้นแล้วก็หักลงแบบแวบเดียวเลย
ครับ
เป็นลมพายุหมุน
ตอนนั้นมีญาติโยมอยู่ในใต้ล่าง พระไหมฮะ
ตรงโดมศาลาพระนอนเนี่ยไม่มีโยม
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายพื้นที่ทั่วประเทศจะต้องเจอกับพายุฤดูร้อนก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยในหลายพื้นที่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับวันนี้น่าจับตาครับเพราะว่าในช่วงค่ำวันนี้มีนัดดินเนอร์มื้อค่ำกระชับความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลซึ่งล่าสุดวันนี้ครับคุณอนุทินออกมาเปิดเผยบอกว่าถือเป็นสัญญาณดีแล้วก็เน้นย้ำบอกว่าความสัมพันธ์ของพรรคร่วมยังแน่นปึกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาติดตามข่าวกันต่อครับเป็นที่จับตาช่วงเย็นวันนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะมีดินเนอร์มื้อค่ำกระชับความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้หลังจากที่ต้องเลื่อนมาหลายครั้งหลายหนนะครับเดิมทีเดียวเนี่ยจะมีช่วงปลายปี 64 แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ถูกเลื่อนออกมาครับ หลายคนจับตานะครับว่าในการพบกันในค่ำวันนี้จะมีการหารือถึงประเด็นอะไรกันบ้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับจะเดินทางไปร่วมรับประทานอาหารค่ำร่วมกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพในวันนี้เวลา 18 นาฬิกาก็เป็นการนัดหมายดินเนอร์แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลกันนะครับก็จะมีในส่วนของหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค ของพรรคพลังประชารัฐของพรรคภูมิใจไทยของพรรคชาติไทยพัฒนา ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคจะเป็นตัวแทนพรรคเนี่ยนะครับ ไปร่วมส่วนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์แจ้งว่าติดภารกิจที่ต่างประเทศไม่สามารถเดินทางไปได้ ทีนี้การพบกันในค่ำวันนี้นะครับก็มีการถามคำถามไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับผู้สื่อข่าวก็สอบถามบอกว่าค่ำวันนี้เนี่ยจะได้เห็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปร่วมงานหรือเปล่าปรากฏว่าพลเอกประวิตรท่านไม่ได้ตอบคำถามนี้แต่มีคนหนึ่งที่ออกมาตอบคำถามแล้วดูเหมือนว่าโอ้โหพูดได้อย่างดีทีเดียวเรื่องของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของพรรคร่วมรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้เจอกันนานแล้วเป็นการอัปเดตซึ่งกันและกันมากกว่าว่าใครไปทำอะไรมาบ้างและใครกำลังทำอะไรหรือว่าใครอยากจะทำอะไรถือเป็นนิมิตหมายที่ดีส่วนความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้วไม่ต้องกระชับความสัมพันธ์เดี๋ยวลองไปฟังเสียงหน่อยครับว่าคุณอนุทินพูดถึงดินเนอร์เย็นวันนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
จริงๆถ้ามีอย่างนี้บ่อยๆอ่ะมันก็กระชับความสัมพันธ์การทำงานที่ไหนมันก็ต้องกระชับความสัมพันธ์ อาจจะเสนอให้โอเค ถ้ามีเวลาก็แต่ละพรรคร่วมรัฐบาลก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็น เจ้าภาพใช่ไหมมันก็จะได้ มีการพบปะกันในลักษณะที่ ไม่ใช่อยู่ในเนื้องานมากขึ้น
ขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับนายวราวุฒิศิลปะอาชาก็ได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่แทนนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการทำงานร่วมกันซึ่งพรรคร่วมไม่ได้พบปะพูดคุยแบบนี้นานแล้วแต่ก็ทำความเข้าใจกันทุกระยะครับการเชิญแกนนำพรรคร่วมไปรับประทานอาหารครั้งนี้เป็นเรื่องดีจะได้ปรับความเข้าใจกันหากมีประเด็นใดก็จะได้หารือกันซึ่งก็เลยเท่ากับว่าเย็นวันนี้คอการเมืองจับตาครับว่าในการดินเนอร์ค่ำวันนี้ของพรรคร่วมจะมีการหารือและจะมีการพูดคุยถึงประเด็นอะไรกันบ้างครับ ขยับไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับรัฐบาลรัสเซียออกมาเตือนถึงเรื่องของราคาน้ำมันโลกว่าอาจจะพุ่งสูงไปแตะอยู่ที่ระดับ300 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับถ้าหากว่าทางชาติตะวันตกนั้นยังคงใช้มาตรการคว่ำบาตรด้านพลังงานครับ นายอเล็กซานเดอร์โนวัครองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียครับและอดีตประธานบริษัทก๊าซพรอมรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียออกมาแสดงความกังวลครับว่าถ้าหากสหรัฐและพันธมิตรชาติตะวันตกยังคงดำเนินมาตรการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียอาจส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นสูงแต่ระดับ300 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 9,900 บาทต่อบาร์เรล นอกจากนี้ราคาก๊าซธรรมชาติก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยครับหลังจากที่รัสเซียระงับการส่งก๊าซผ่านท่อจากฝั่งตะวันตกของรัสเซียไปยังยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ขณะที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟโซของเยอรมนีครับยอมรับว่ามาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียส่งผลกระทบต่อด้านพลังงานค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ายุโรปยังคงจำเป็นต้องนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียซึ่งมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อความมั่นคงและความปลอดภัยด้านพลังงานของภูมิภาคโดยปัจจุบันนะครับยุโรปได้นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียประมาณ 41% ถ่านหิน 46% และน้ำมัน 27% ครับ สถานการณ์สงครามของรัสเซียและยูเครนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อและแน่นอนว่าสิ่งที่ส่งผลกระทบชัดเจนตอนนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผ่านทางหน้าจอ Mono29 และสำหรับตอนนี้หมดเวลาของเจาะข่าวเด็ดแล้วนะครับผมนนทกิจกลมกล่อมพร้อมด้วยทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ